สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง Joae Channel สูตรหวย แม่นๆ วันนี้จะมานำเสนอสูตรหวยเด่นบน สามตัวมาตัวครับ เดินมาแล้ว ก็ประมาณ สอง ปีกว่าๆ <coughs> ผมจะย้อนให้ดูประมาณ สิบ กว่างวดครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามารับชมกันเลยครับ สูตรก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ เพียงแค่นำหลักพัน หลักพันมาเดินหน้า สามครั้ง มาดูงวดนี้ครับ จะทำให้ดู ย้อนดู หลักพันคือเลขห้า ก็นำห้ามาตั้ง แล้วก็เดินไปห้า หก เจ็ด งวดที่ผ่านมาออก หนึ่งเก้าหก ก็เข้าไปที่เลขหก เข้าหลักหน่วย งวดต่อไปหลักพันคือเลขเจ็ด ก็เจ็ดมาตั้ง เจ็ด แปด เก้า ก็เข้าไปที่เลขเก้า เข้าไปที่หลักหน่วยครับ งวดต่อไปหลักพันคือสอง สอง สาม สี่ งวดนี้เข้าหลักร้อย งวดต่อไปหลักพันคือเลขเจ็ด เจ็ด แปด เก้า เข้าไปที่เลขเจ็ดครับ งวดต่อไปหลักพันคือเลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง เข้าไปที่เลขสอง เข้าไปที่หลักหน่วยครับ งวดต่อไปหลักพันคือเลขเจ็ด นำเจ็ดมาตั้ง เจ็ด แปด เก้า งวดนี้เข้าไปที่ เข้าไปสองหลัก หลักร้อยกับหลักสิบ เข้าไปสองตัวงวดนี้ งวดถัดมาหลักพันคือเลขห้า ห้า หก เจ็ด ก็เข้าไปที่เลขเจ็ด เข้าหลักหน่วยอีกแล้ว ชอบเข้าหลักหน่วย งวดต่อไปหลักพันคือเลขห้า เลขขออภัยครับ งวดต่อไปหลักพันคือเลขเจ็ด เจ็ดแปดเก้า งวดนี้เข้าหลักร้อย งวดต่อไปหลักพันคือเลขสี่ เอาสี่มาตั้ง สี่ ห้าหก งวดนี้หลุดครับ หลุดไปหนึ่งงวด แต่หลุดก็ไม่หลุดซ้ำครับ ก็กลับมาเดินต่ออีก มาดูงวดถัดไป สาม เอาสามมาตั้ง สาม สี่ ห้า ก็เข้าไปที่ เลขสาม ผลออก เก้า ศูนย์ สาม เข้าหลักหน่วย งวดต่อไป หลักพันเลขสอง สอง สาม สี่ ก็เข้าไปที่ เลขสอง หวยออก สอง เจ็ด สอง เข้าหลักหน่วยอีกแล้ว หลักร้อยด้วย เพราะเป็นหวยเบิ้ล งวดต่อไป หลักพันคือเลขห้า ห้ามาตั้ง ห้า หก เจ็ด ผลออก แปด เจ็ด สอง เข้าไปที่เลขเจ็ดหลักสิบ งวดต่อไป หลักพันคือเลข สี่ สี่ ห้า หก ผลออก หก ศูนย์ ห้า อันนี้เข้า หลักร้อยกับหลักหน่วย เข้าสองตัวงวดนี้ ก็ถือว่าแม่นใช้ได้นะครับ งวดต่อไป หลักพันคือเลขสอง เลขสองนำสองมาตั้ง สอง สาม สี่ ผลออก ห้า สาม ศูนย์ เข้าไปที่เลขสาม หลักสิบ งวดต่อไป หลักพันคือเลขเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง งวดนี้ไม่เข้าครับ หลุดงวดนี้ ถ้าหลุดก็ไม่หลุดซ้ำครับ ก็เดินมาต่อ งวดนี้ไม่เข้า หลุด งวดต่อไป ศูนย์ หนึ่ง สอง ผลออก เจ็ด แปด สอง ของงวดที่ผ่านมานี่เองครับ ก็เข้าไปที่เลขสอง หลักหน่วยอีกแล้ว งวดที่จะถึงนี้ครับ วันที่หนึ่ง กันยา สองห้าหกหก ผลคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปนำไปพิจารณาครับ ก็มีหลุด สองครั้งแค่นั้นครับ นอกนั้นก็เดิน แล้วก็ไม่หลุดซ้ำ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ เดินต่อมาเรื่อยๆ ก็ถือว่า ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนำไป พิจารณาดูครับ ไปประกอบกับเลขตัวอื่น น่าจะมา ในนี้น่าจะมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ชอบมาหลักหน่วย แล้วผมก็มี สูตร เด่นบนอีก หลายสูตร แล้วจะมาลงให้ใหม่ครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ ขอไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับ